นะครับ ขออนุญาต record เนาะเดี๋ยวเอาไว้ทบทวนให้น้องปีหน้านะครับ มากำหนดสมการเส้นโค้ง สอง x y เท่ากับ สาม ครับ ค่า dy by dx ที่จุดหนึ่งหนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าใด ข้อนี้ x y คูณกันจำสูตร diff ผลคูณได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ครับ ได้สิ หน้า diff <laughs> หน้า diff
หน้าดิฟหลังบวกหลัง
หลังบวก
หลังคูณหลังดิฟหน้า
หน้าครับ
บวกหลังดิฟหน้า
เอออย่าลืมนะว่าที่วิศวะทั้งหลาย เลขสองเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเอาสองตั้งไว้ก่อน ถ้าเอาสองตั้งไว้แสดงว่าตัวหน้าคือใคร
ตัวหน้าคือ ตัวหน้าคือ x ครับ
เออสองตัวอยู่ใกล้กันตัวหน้าคือ x ตัวหลังก็คือตัว
y ครับ
y อ่ะที่เหลือ diff เลยนะอ่ะหน้าคือ x diff หลัง diff หลังคือ
x
y diff y ได้
y y พาม
ได้หนึ่งแล้วก็ใส่ y ตามโอเคนะ หน้า diff หลัง บวกหลังหลังก็คือ y diff หน้าได้
หนึ่ง
diff หน้าได้หนึ่งวงเล็บปิดเรียบร้อยนะครับ ส่วนขวามือสามเป็นตัวเลข diff แล้วไม่มีผลก็ได้ศูนย์ว่ากันไป
ศูนย์ครับผม
ครับ ที่เหลือ
กระจายสองเข้าไปครับ
ครับกระจายสองเข้าไปโชะโชะพจน์แรกได้เป็นอะไรครับ
สอง y พามบวก บวกสอง
สอง
y
สองอะไรดีๆสอง x y prime
บวกสองวาย
บวกสอง y เท่ากับศูนย์อ่ะ y prime อยู่ที่ก้อนนี้เอาเขาไว้ก่อนนะครับ เพราะนั้นก็จะกลายเป็นสองอุ้ย
สอง x y พามเท่ากับลบสอง
สอง y prime เท่ากับ ลบสอง
y
ลบสอง y โอเคครับ ดังนั้นต้องการแค่ y prime ก็ย้าย
สอง y ลบสอง y เอ้ยลบสอง y แล้วก็ส่วนด้วยสอง x
อ่าสอง x นะครับ เพราะนั้นตัดกันข้อนี้จึงตอบลบ
ตัด
y ส่วน
x
ลบ y ส่วน x นะครับ ลบ y ส่วน x แต่เขาถามที่จุดหนึ่งหนึ่งดังนั้น y prime ที่จุดหนึ่งหนึ่งหนูก็แทนค่าลงไป
ลบหนึ่งครับ
ใช่ครับ
ลบหนึ่งครับ
ลบหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือลบหนึ่งก็จะเป็นตัวเลขออกมานะครับ จริงๆ การที่เรา diff หนึ่งครั้งแล้วแทนค่ามันก็คือความชันนะครับ ของฟังก์ชันตัวนี้แหละ แต่ฟังก์ชันตัวนี้มันมันเป็นฟังก์ชันแฝงนะครับ มันไม่ได้เป็น y เท่ากับอะไรเหมือนข้อที่เราทำผ่านมานะครับ ประมาณนี้ข้อสิบห้าถัดมาสิบหกอ่ายังอยู่ที่เรื่องนี้นะครับกำหนดสมการเส้นโค้ง x กำลังสองบวก xy ลบ y กำลังสองเท่ากับหนึ่งค่าที่เขา diff ที่จุดสองสามมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับเริ่ม diff เลย ตัวแรก diff ได้เป็น
สอง x ครับ
สอง x บวก นี่ทำไงกัน
บวกหนึ่ง y พาม
หนึ่ง y prime ว่าแล้วทำไงกันอยู่ x กับ y
คูณกันอยู่ครับ
คูณกันอยู่แสดงว่าเราต้อง diff ผลคูณนะ
อ๋อ
เออมันคูณกันอยู่ต้อง diff ผลคูณไม่ใช่ diff x ได้หนึ่งแล้วก็ diff y ก็ได้หนึ่งแล้วใส่ y prime ตอบหนึ่งคูณหนึ่ง y prime แบบนี้ไม่ได้นะ
นะครับถ้ามันอยู่ด้วยกันเราก็ดิฟผลคูณใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้ามันอยู่ด้วยกันติดกันเหมือนเป็นแฟนกันอยู่แบบนี้คือรู้ทันทีว่ามันคูณกันอยู่ต้อง diff ผลคูณนะครับ
อืม นะครับ
นะครับโอเคหน้า diff หลัง
หน้าดิฟหลัง
หน้า ครับหน้าคือใครก่อนอ่าหน้าคือใครบอกเพื่อนก่อน
หน้าคือ x ครับ
หน้าคือ x หลังคือ
หลังคือ y ครับ
y นะ diff ตามนี้นะอ่ะมาครูเปิดวงเล็บก่อนเลยหน้า diff หลังก็ x คูณ diff หลังได้
วายพา
ได้ y prime ไม่เขียนหนึ่งแล้วเนาะบวกหลัง diff หน้าหลังก็คือ y diff หน้าได้
ดิฟหน้าได้
หนึ่ง
ได้หนึ่งโอเคนะครับตัวนี้นะ ถัดมาลบ y กำลังสองอ่า diff ได้อะไร
ลบสองวาย
ลบสอง
วายพาย
y ครับแล้วก็อย่าลืมใส่ y prime ขวามือหนึ่งเป็นค่าคงที่ diff ได้
ศูนย์
ศูนย์ diff ได้ศูนย์โอเค
ศูนย์ครับ
diff ได้ศูนย์ นะครับเห็นหน้าไหมไม่เห็น diff ได้ศูนย์นะ ต่อไป จัดรูปครับ สอง x บวก
กิน
y prime บวก y ลบสอง y y prime เท่ากับศูนย์ y prime มีอยู่สองตัวจับเขามารวมกัน แล้วดึง y prime ออกนะครับ จับมารวมกันนะ x y prime ลบสอง y y prime ตัวที่เหลือย้ายไปขวามือ ย้ำนะครับตัวที่ไม่มี y prime เนี่ยคือย้ายไปขวามือ แต่ดูเครื่องหมายให้ดีๆตอนนี้ สอง x บวกอยู่ ย้ายข้ามฝั่งไปกลาย
ลบสอง x ลบ y
ลบ สอง x y บวกอยู่ก็เป็นลบ y เหมือนที่เพื่อนตอบเมื่อสักครู่โอเคนะครับ โอเคนะตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวครูขอย่อนิดนึง ปึ๊บ จากนั้น y prime ฝั่งซ้ายมือนะครับมี y prime อยู่ เราถือว่า y prime เนี่ยเป็นตัวร่วม เราจึงดึงตัวร่วม y prime ออกมา เลยทำให้วงในวงเล็บเนี่ยเหลือแค่ x ลบ สอง y แล้วเรา y prime มาไว้ข้างนอก เพราะถ้าเรากระจาย
ครับ
y prime กลับเข้าไป ถามว่าได้เหมือนตัวที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมไหม
ได้เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันแสดงว่าเราดึงถูกแล้วนะ ขวามือคือลบ สอง x ลบ y ได้คำตอบแล้วครับดังนั้น y prime ของเราเราก็ย้ายไอ้ก้อนที่เป็นวงเล็บเนี่ยย้ายลงไปหารซะ หลายคนย้ายเอาไปลบไม่ใช่นะครับเอาไปหารเนาะ สาเหตุที่ย้ายไปหารเพราะว่า x ลบ สอง y มันคูณอยู่กับ y prime มันคูณอยู่เราถึงย้ายไปหารนะครับ
ลบสี่ลบสามลบเจ็ด
ใช่ครับ
ส่วนลบสี่เจ็ดส่วนสี่ครับ
ลบสอง x ลบหนึ่งครับผมส่วน x ลบสอง y โอเคจัดรูปแบบนี้ก่อนนะ เพื่อนตอบเจ็ดส่วนสี่นะโทษด้วยกันนะ แทนค่าครับแทน x เป็นสองแทน y เป็นสาม แทน x เป็นสอง ลบสองลบสองลบสาม ส่วน สองลบสองคูณสามอ่ะ
วันก็พอแล้ว
อืมพอเธอะอ่ะ <laughs> สองคูณลบสองได้หนึ่ง
ฮะ
เอ้ยได้สี่สี่ลบสามเหลือหนึ่งหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนเท่าไหร่สามสองหกหนึ่งส่วนลบสี่ ใช่ไหมฟอร์ด
นะครับ
ใช่ไหม หนึ่งส่วนสี่เนาะอ่าโอเคนะครับหนึ่ง
การแทนผิดว่า
แทน
ทำไมมัน x
เออ
ตรงข้างบนนะคะเป็นลบสองมันต้องเป็นสอง
เออเป็นบวกสองใช่ใช่ใช่ครูขอโทษครูขอโทษเอาใหม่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 
ผมผมถูกแล้วครับ
อ่าถูกแล้วถูกแล้วแต่ว่ามันเป็นเจ็ดส่วนสี่จริงเปล่า
ผมผมผมถูกแล้วครับอาจารย์
ขาดตรงไหนไปเปล่า
ไม่ครับถูกแล้ว
อ่าถูกแล้วเจ็ดส่วนสี่เนาะโอเคเอาโอเคขอโทษขอโทษเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ถูกแล้วครับไม่มีลบครับลบตัดลบครับ
so good อ่ะ โอเคครูผิดเองครูผิดเองอ่ะ มา ขออภัยอีกข้อจะไม่ให้ผิดเลยอ่ะ ตอนนี้งงไหมงงไหม
ไม่งงครับ
ไม่งงนะอ่ะไปต่อสิบเจ็ด มาข้อนี้
นิ่งไว้
ฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลด อืม นักเรียนต้องรู้ถ้าเมื่อไหร่พูดถึงฟังก์ชันมันจะต้องมีค่าหนึ่งที่นักเรียนต้องจำได้คือค่าอะไร
อะไรอีก
ค่าอะไรคือตัวเดวอแหวน ค่าค่าที่ทำให้กราฟเปลี่ยนอ่ะถ้าเพิ่ม
อ้าววิกฤต
เออค่าวิกฤต
อืม
ถ้ากราฟมันลดอยู่พอมาถึงค่าวิกฤตกราฟมันจะ
เพิ่ม
เพิ่มถ้ามันเพิ่มอยู่มาถึงค่าวิกฤตมันจะลดอ่ะค่าวิกฤตหายังไงนะ diff แล้วจับมาเท่ากับ
ศูนย์
ศูนย์สาเหตุที่ diff แล้วจับมาเท่ากับศูนย์เพราะตำแหน่งที่เกิดค่าวิกฤตมีความชันไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับสมมุติกราฟหน้าตาเป็นแบบนี้ค่าวิกฤตจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งตำแหน่งที่มันอยู่ตรงนี้ความชันเนี่ยเป็นศูนย์หมดเลยเราจึงแก้จากตรงนี้ว่าอ๋อเราจะสตาร์ทโดยที่ความชันก็แล้วกันเพราะเรารู้ว่าความชันคือการ diff นะครับก็เลยเป็นสาเหตุให้ diff แล้วจับมาเท่ากับศูนย์นะจ๊ะ โอเคนะอ่ามาข้อนี้ครับ diff ได้อะไร
สาม x กำลังสองลบสาม
ลบสามเท่ากับศูนย์แบบนี้ถูกต้อง
ศูนย์
แต่หลายคนจะเขียนแบบนี้ครับ f prime x เท่ากับ สาม x กำลังสองลบสามเท่ากับศูนย์พอนักเรียนเขียนแบบนี้ปุ๊บนักเรียนเกิดการงงเครื่องหมายว่าเอาสรุปว่าฉันจะย้ายยังไงต่อ เพราะมันมีตัวนี้เกินเข้ามา ครูก็พยายามเน้นย้ำว่าในหนึ่งบรรทัดมีเท่ากับได้แค่อันเดียวก็พอนะ อย่าใส่หลายอันเดี๋ยวงงนะครับ ต่อไปเป็นสมการดีกรีสองใช้ต้องมีสองคำตอบ แต่ก่อนจะหาสังเกตเอาอะไรหารได้
สามครับ
เอาสามหาร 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 เพราะนั้นฟังก์ชันใหม่หลังจาก diff คือ x กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับ
ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์
ศูนย์แยกสองวงเล็บโชว์หน่อย
x วงเล็บ x
x ลบหนึ่ง x บวกหนึ่งครับ
ลบหนึ่งวงเล็บ x บวกหนึ่ง
อ๋อโอเค ตอบละเอียดมาก x ของเราก็คือหนึ่งกับลบหนึ่งอ่ะวาดกราฟนะ โอเค ตัวไหนอยู่ซ้ายมือ
ลบหนึ่งครับ
ลบหนึ่ง ตัวไหนอยู่ขวามือ
หนึ่งครับ
หนึ่ง ช่วงนี้ใส่บวก
บวกลบบวกครับ
รู้ได้ไงว่าเป็นบวก
ดีกรีเป็นบวกครับ
เออ หน้าดีกรี
ดีกรี
ดีกรี
สูงสุด
สูงสุดเป็นบวก
มากสุด
เออ เป็นบวกนะครับ จะเริ่มใส่บวกก่อน ลบบวก โอเค
ฮะ
จากนั้นวาดกราฟครับ ลากจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย
ซ้ายไปขวาครับ
ลากขึ้นมาถึงลบหนึ่งนะ นี่ถึงตรงนี้นะห้ามเกินนะ
ครับผม
จากนั้นช่วงต่อไปมันเป็นช่วงลบ
แล้วก็ลดครับ
ลากลงไปนะครับ แล้วก็ลากเพิ่มอีกรอบหนึ่งแหมประมาณนี้ ดังนั้นเขาถามว่าเป็นเชื่อมฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงไหนตอบ
เอ่ออินลบ infinity ถึงลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
ยูเอ่ออินเตอร์เอ้ย union กับหนึ่งถึง infinity
เออ เป็นแบบนี้นะครับ ได้เป็นแบบนี้ ถามต่อ
ฟังก์ชันลดเออฟังก์ชันลดไม่ต้องใช่ไหมครับ
ครับ เออ ใช่ ก็ไม่ต้องตอบลด แต่ถ้าลดก็ตอบได้ไหมลดอ่ะ
ลบหนึ่งถึงหนึ่งครับ
ลบหนึ่งถึงหนึ่งใช่ ทีนี้ถ้าครูถามว่าจะเกิดค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x มีค่าเท่าใด จะเกิดค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x มีค่าเท่าใดก็คือ x เป็นเลขอะไรครับ ตอบได้ไหม จะเกิดค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x มีค่าเท่าใด ดูจากรูปกราฟได้ไหม
เอาหนึ่งกับลบ เอาลบหนึ่งหนึ่งกับลบหนึ่งไปแทนในสมการครับ
จะเดี๋ยวก่อนนะที่จุด x อ่ะเติมเติมเติมคำศัพท์ให้เคลียร์ก็ได้ที่จุด x ที่จุด x อ่ะ
ลบหนึ่งครับลบหนึ่งครับ
ใช่ โอเค ถ้าพูดถึงจุดเราก็ดูได้เลยสาเหตุที่ครูชอบให้นักเรียนวาดกราฟก็คือ ถ้าเรียนวาดกราฟได้นักเรียนจะรู้ทันทีเลยว่าอ๋อค่าสูงสุดเนี่ยมันจะเกิดที่ลบหนึ่งเพราะกราฟตรงเนี้ยมันคือกราฟโด่งพาราโบลาคว่ำแล้วถ้าเปลี่ยนจากคำว่าสูงสุดเป็นต่ำสุดล่ะจะเกิดที่ x เป็นเท่าไหร่
ที่ x เป็น
หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
หนึ่ง
เออเป็นหนึ่งแต่ถ้าเขาถามว่าค่าเป็นเท่าไหร่ ถ้าไม่มีคำว่าจุดอะนะถามว่าค่าเท่าไหร่หนูก็ต้องเอาลบหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยไปแทนในโจทย์เหมือนที่เพื่อนบอกเมื่อตะกี้ก็จะได้เป็นตัวเลขออกมาที่เราชอบคำนวณกันครับแต่ถ้าถามเป็นจุดก็ดูกราฟแล้วก็ตอบได้เลยประมาณนี้เนาะ
ถามว่าค่าเท่าไหร่เฉยๆนะครับอาจารย์
เอ่อการที่ฟังก์ชันในข้อนี้เนี่ยมันจะเกิดค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x เป็นเท่าไหร่ก็คือดูว่ากราฟมันขึ้นที่ตรงไหนบ้าง ขึ้นที่ตรงไหนก็เนี่ยจะเป็นทำให้เกิดค่าสูงสุด แต่โจทย์ถามหาจุดก็เอาตัวเลขที่อยู่ข้างล่างมาตอบได้เลย
ครับ
อืมสิบแปดข้อนี้ถามหาฟังก์ชันลดมาเหมือนเดิม เริ่มจากค่าวิกฤตก่อน ดิฟได้เท่าไหร่ครับ
ลบสอง x ลบเอ้ยบวกสี่
ลบสอง x บวก
เท่ากับศูนย์
กับศูนย์อ่ะแก้สมการ ลบสอง x เท่ากับลบสอง x เท่ากับลบ
ลบสี่
สี่ครับ
สี่เพราะฉะนั้น x ของหนูเท่ากับ
x ของผมเท่ากับสอง
ลบสี่ส่วน
ลบสอง
ลบสอง
อืม
x เท่ากับลบสอง
ลบสี่ส่วนลบสองก็คือเท่าไหร่ครับลบสี่ส่วนลบสอง
สองครับ
สอง
ก็คือสองโอเคได้นะต่อไปวาดกราฟนะครับมีเลขเดียวง่ายๆเลยสองช่วงทางขวามือเป็นบวกหรือลบครับ
ลบค่ะ
อ่าเยี่ยมมากนี่หน้าดีกรีสูงสุดเป็นลบเราใส่ลบก่อนแล้วก็ใส่บวกวาดกราฟครับจะได้ปึ้งปึ้ง
ลงลงแล้วก็
อืมใช่เขาถามหาว่าลดบนช่วงใดตอบลด
ลดที่ช่วง
สองถึง
สองถึง infinity
infinity
อืมสองถึง infinity จบนะครับดูดีๆเขาถามหาอะไรมีขีดเส้นใต้เนาะบางทีอ่ะเขาถามหาลดเนาะแต่ว่า choice มีแบบว่าลบตี้ถึงสองแบบเนี้ยเออกราฟปั๊วไม่ได้นะดูดีๆโอเคนะครับอ่ะสิบเก้าข้อสุดท้ายข้อนี้ครับเขาให้ฟังก์ชันมาเหมือนเดิมเลยแล้วเขาสนใจว่าถ้า x เป็นสี่เนี่ยฟังก์ชันหน้าตาจะเป็นยังไงอืมฟังก์ชันหน้าตาจะเป็นยังไงอันดับแรกเลยก็คือ
ดิฟ
ถ้าเราวาดกราฟได้ใช่แล้วเราก็จะรู้ได้อ่ะอย่างเช่นข้อนี้นะครูลองเทียบเคียงดูนะถ้าครูถามว่าที่ x เป็นห้ากราฟ จะเป็นยังไง ครูถามว่าเลขห้าเนี่ยอยู่ทางไหนของสอง
อยู่ทางขวาครับ
อยู่ทางขวาแสดงว่าห้ามาอยู่ช่วงนี้แหละอยากเขียนไว้ตรงไหนก็เขียนแต่อยู่ทางขวา ซึ่งทางขวาของสองมันเป็นอะไร
ลดครับ
ฟังก์ชันลดถ้าใช้ choice ข้อนี้ก็จะตอบว่าเป็นฟังก์ชันลดถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เออแต่ถ้าครูเปลี่ยนโจทย์บอกว่าที่ x เท่ากับศูนย์ ศูนย์อยู่ทางไหนของสอง
อยู่ทางซ้ายครับ
ทางซ้ายเพราะนั้นข้อนี้ต้องเป็นฟังก์ชันอะไร
ฟังก์ชันเพิ่มครับ
ฟังก์ชัน เพิ่ม ถ้าคนดูถูก หมายถึงว่าดูคำตอบได้ถูกนะแต่ถ้าคนดูผิดจะเริ่มลังเลละว่าเอ้ยเพิ่มหรือลดอย่าลืมนะครับเรายืนทางซ้ายแล้วเราก็เดินขึ้นไปนะครับเออถ้าเราเธอยืนทางขวาแล้วเดินขึ้นมาปุ๊บจริงๆแล้วมันเป็นลดนะเธอจะมองว่ามันกลายเป็นเพิ่มทันที
วิ่งเลย
อย่าสลับนะอืม สิบเก้ามาข้อนี้เริ่มช่วยกันดิฟได้เป็น
สิบสองเอ็กซ์กำลังสาม
สิบสอง x กำลังสาม
ลบสิบสองเอ็กซ์กำลังสาม
ลบ สิบสอง x กำลังสอง
ครับ
บวกสิบสองเอ็กซ์
บวกสิบสอง
ลบ
ลบสิบสอง
เท่ากับ
ศูนย์
เท่ากับศูนย์ครับเอาสิบสองหารครับ
ศูนย์ โอ้ สิบสองหารตลอดเลยเนาะก็กลายเป็น x กำลังสาม ลบ x กำลังสอง บวก x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ข้อนี้ แยกยากหน่อยแต่ก็ไม่ได้ยากมากอ่ะสังเกตดีๆนะครับ ครูเอาสองตัวนี้มาจับคู่กันเอาสองตัวนี้มาจับคู่กัน อ่า x กำลังสามกับ x กำลังสองดึงใครออกได้
จารย์ครับ จารย์ครับไอ้บวกสิบสองดิฟแล้วไม่ได้ศูนย์นะครับ
อันนี้สิบสองตัวนี้มาจากลบสิบสอง x ครับ
อ๋อโอเคครับ
อ่ามาจากลบสิบสอง x ส่วนสิบสองตัวนี้ได้ศูนย์ถูกต้องแล้ว ครูพยายามลองจับคู่นะเพราะว่าเราจะต้องแยกหาคำตอบใช่ไหมซึ่งดีกรีสูงสุดของเราเป็นดีกรีสามเราต้องได้มาถึงสามคำตอบนะครับ ก็ต้องลองเอาเองนะอ่ะทีนี้พอครูลองใส่แบบนี้ก่อนเนี่ยสังเกตเห็นว่า x กำลังสามกับ x กำลังสองเนี่ย ดึงใครออกได้
x กำลังสองครับ
เออดึง x กำลังสองออกได้
x กำลังสอง
มันก็จะเหลือ
วงเล็บ x ลบหนึ่ง
x
บวก x ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง บวกกับ x ลบหนึ่ง
เท่ากับศูนย์
เท่ากับศูนย์ ทีนี้สังเกตดีๆอะไรเหมือนกันอีก
x ลบหนึ่งครับ
x หนึ่งเหมือนกันอีกเพราะนั้นดึง x ลบหนึ่งออกอีกรอบหนึ่งนะ มันก็จะเหลือ x กำลังสอง แล้วบวกกับอะไรครับ
บวกกับ บวกกับหนึ่งครับ
อ่าบวกกับหนึ่งเท่ากับศูนย์
บวกหนึ่ง
แต่ว่า x กำลังสองบวกหนึ่งมันแก้ได้ไหม มันแยกไปสองวงเล็บได้ไหม
ได้ครับ
จริงเปล่า
มันไม่ใช่ลบหนึ่งครับ
เออมันไม่ใช่ลบหนึ่งเดี๋ยวครูขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ ว่าเขียนผิด
x ลบหนึ่งลบหนึ่งไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับถ้าเป็น x ลบหนึ่งคูณ x ลบหนึ่งต้องใช้สูตรมันจะกลายเป็น x กำลังสองลบสอง x บวกหนึ่ง จะไม่ได้ ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ น่าจะพิมพ์ผิดเพราะว่าถ้าพิมพ์ถูกมันจะต้องแยกได้ ข้อนี้สาม x กำลังสี่ ลบสิบ
ร้อย
อ่าข้อห้า อ๋อ อ่า ข้อนี้อ่าอย่างนี้ พอตัวนี้มันแยกไม่ได้ใช่ไหมครับตัวนี้มันแยกไม่ได้เนาะ อันนี้อันนี้โจทย์ไม่ได้ผิดแล้วนะ พอมันแยกไม่ได้ปุ๊บสังเกตเห็นว่าตัวเนี้ยมันคูณอยู่กับตัวนี้ เราก็เลยย้ายตัวนี้ไปทำไม เพื่อกำจัดมันย้ายไปทำยังไงได้ ย้ายตัวนี้ไปทำยังไง
ย้ายไป ย้ายไปหาครับ
ย้ายไปหารได้พอย้ายไปหารปุ๊บมันก็จะกลายเป็น x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์หาร
x เท่ากับหนึ่งครับ
x กำลังสอง เออเพราะฉะนั้น x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ดังนั้น x ก็เลยเท่ากับหนึ่งอ่ะย้ายไปหารได้ อ่ะโจทย์ไม่ได้ผิดนะครับก็แสดงว่าเขาตั้งใจดีไซน์โจทย์ให้ย้ายตัวนี้ลงไปหารนะครับ ดังนั้นวาดกราฟครับมีคำตอบเดียวเลยเนาะอืม อาจจะเป็นคำตอบอันเดียวกันแหละ ก็หนึ่งขวามือใส่บวกนะครับเพราะว่าดีกรีหน้านี้เป็นบวกแล้วก็เป็นลบ วาดกราฟนี่ กราฟคร่าวๆแบบนี้ เขาถามว่าที่ x เป็นสี่ฟังก์ชันจะมีหน้าตาเป็นยังไงครับที่ x เป็นสี่
เพิ่มครับ
เออ
เพิ่มครับผม
ใช่ครับเพราะสี่ทางขวามือก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มประมาณนี้ นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ได้มียากถึงกับข้อนี้นะแต่ว่าสองข้อเบเบพวกนี้มีอยู่มีมีให้เห็นในพรุ่งนี้
โห
อืม พอได้ไหมครับอุ้ย
อาจารย์ครับแล้วถ้าสมมติจำสูตรสลับกันมั่วอาจารย์
ไม่มั่วทีทวนแล้วไม่มั่วแล้ว
โอเคครับ
อ่ะไม่มั่วแล้วเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวจะให้ทวนแล้วอีกแป๊บหนึ่งอ่ะเรื่องสุดท้ายครับพอดีพิมพ์ไม่ทันนะฮะกลับมา <laughs> วันนี้เลิกเย็นก็เลยพิมพ์โจทย์ให้ไม่ทันเดี๋ยวข้อนี้ขอเขียนเอาละกันอ่ะการประยุกต์เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ ค่าสูงสุดสมบูรณ์สัมภะสมบูรณ์นั้นก็ไปเขียนช่วงเพิ่มเอาเองนะถ้าถ้าวาดได้ไม่ไม่น่ามีปัญหาแหละ นะ โจทย์ ไปไหนแล้วเนี่ย
รู้ละ ใน TikTok หาไม่เจอ
เดี๋ยวต้องการไม่มีอ่ะอีกอันหนึง apply กับฟิสิกส์เนาะ โจทย์จะกำหนดมักจะกำหนด S มาให้อ่ะถ้าเรา diff หนึ่งครั้งได้อะไรนะ
diff หนึ่งครั้งได้ v ครับ
ได้ v
ได้ความเร็ว
ครับผม
diff อีกหนึ่งครั้งก็จะได้ความเร่งครับ
อ่าได้ความเร่งโอเคอันนี้จำได้นะและฟังก์ชันที่ diff เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรมาก
จำได้ครับ จ้าครับแล้วจะ diff จะ diff กลับยังไงครับ
diff กลับไม่ได้ถ้าเราจะทำย้อนกลับเขาเรียกว่า integrate ไง ถ้าถ้าสมมุติโจทย์ให้ A มาแล้วจะให้หา V หา S เนี่ยเขาจะให้เงื่อนไขเพิ่มเติม เขาจะให้เงื่อนไขเพิ่มเติม
แล้วพรุ่งนี้มีไหมครับ
พรุ่งนี้ไม่มีแต่ถ้าสมมติจะให้เซียนกว่านั้นก็หนูก็ integrate ย้อนกลับไปเลยมันก็จะได้ตัวที่อยู่ก่อนหน้านั้นแต่ปัญหามันก็จะติดค่า c อีก
อ๋อ
นะครับอืมเพราะฉะนั้น
integrate ที่อาจารย์สอนล่าสุดเหรอครับ
เออใช่แต่ยังไม่ออกนะยังไม่ออก มีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมสองทุ่มพอดี